ถือน้ำยาเองนี่ตลอดเวลาเอานะจะน็อก
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวเพจ Facebook แล้วก็ทักทายพี่น้องชาวYouTube ด้วยครับผม นานๆได้เจอกันทีนะครับใน YouTube <laughs> ส่วนเพจ Facebook เราเจอกันทุกวันนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พามา บันทึก story เลยก็ว่าได้นะครับผม บันทึก story ของทีมงาน นิคอินเตอร์กรุ๊ป นะครับ ก็ตามที่พี่น้องฟังฝั่ง <laughs> เขตสุรินทร์นะครับอำเภอลำดวนนะครับที่ได้รู้ ข่าวนะครับว่า นิคอินเตอร์กรุ๊ปครับผม ประกาศขาย หรือว่าอำลา วงการเครื่องเสียงไปก่อนช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ นิคอาจารย์นิคอินเตอร์กรุ๊ปก็ได้มา เอามาส่งลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าก็เป็น นี่ครับ ครูแจ็คกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับผม ตอนนี้ก็อาจารย์นี้ก็ได้เอามาส่งให้ครูแจ็คหรือว่ากล้วยหอมบรรจงศิลป์เป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับ ฝั่งนี้ แล้วก็นี่ครับ ก็คือขายน่าจะทุกอย่างหมดทุกอย่าง โอ้ได้ยินแต่เสียงเลยครู ครูสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจ๊สวัสดีค่ะ โอ้ได้ยินแต่เสียงเลยนี่ <laughs> โอ้คุณครูนี่เหมามาทั้งหมดเลย ของจานิก
อ๋อร่วมงานกันครับ
ร่วมงานกัน
ร่วมงานกันเลย อยากให้อยู่ที่นี่เสียดายของ
อ๋อไม่ อยากให้ไปไหนใช่ไหม
ครับก็อาจจะให้ปีนี้กลับมาช่วยดูแล
อ๋อ
ให้เจ้าของเก่าเขาดูแลว่าอยู่ที่นี่
อ๋อแต่
ครับ
โอ้เข้าใจแล้ว
มีโครงการ จะทำรถแห่กล้วยหอม
อ้ว <laughs> รถแห่กล้วยหอมเอาคันไหนทำครับนี่
ครับครับ นี่คันสีขาวครับ
คันสีขาว
มีหลายคันเลย
อู้ คันนู้นก็ทำได้นั่นน่ะนะ
ครับคันนั้นเดี๋ยวจะให้ปีนิกไปขนแมคโครครับ
เน่โอ
แบ่งปันกัน้ไป
เอาเครื่องเสียงมาเอาหกล้อกลับบ้าน <laughs> นี่ก็จะเป็นสำนักงานของอาจารย์ แจ็คนะครับกล้วยหอมบรรจงศิลป์ นะครับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูข้างในหน่อยครับ
เชิญครับให้ผมพาไปเหรอ
ฮะ อันนี้แล้วปกตินี่ครูมีเครื่องเสียงอยู่แล้วไหมครับ
มีเครื่องเสียงชุดเล็กครับ
อ๋อแต่เป็นชุดเล็ก
ไว้เล่นวิกในนี้
ครับแต่ตอนนี้คือ
ก็ เพิ่มมาอีกไงครับมา
เพิ่มมาอีกอู้ อันนี้ไม่เล็กนะครับนี่
นั่นแหละก็รอเปิดฤดูกาล
จะนับ
หน้าก็วางแผนงานใหม่อีก
ครับ
ต่อยอดไปอีกนิดนึง
ต่อยอดไปอีกเนาะ
ปีละนิด
ปีละนิด
ครับปีนี้ก็ดูแลเรื่องสถานที่ให้มันเรียบร้อย
แต่ตอนนี้ผมแอบไปดูตารางงานครูนี่เป็นร้อยงานแล้วไหมนี่
ยังประมาณ
ยัง
จะเข้า80งาน
โอ้โห
ยังไม่ถึง
แบบผมไปดูเมื่อเช้าครับพี่น้องตกใจเลยอะ
100ไปอ่านอันเก่าหรือเปล่า
ไม่อ่านเก่าหรอก
ไม่มันจะมีอันเก่าเดือนที่แล้วยังไม่ได้ลบ
ไม่อ่านนะผมอ่านตั้งแต่เดือนอะไรอะพฤศจิกาธันวานี่แหละ
นะ ใช่กำลังเข้าทุกวันเลยงาน
ใช่ครับ สุดยอดครับ
คือรับเฉพาะงานลิเกไว้งานกันตรึมก็เยอะแต่ไม่รับ
ครับ
ต้องเอาวันว่างใกล้ๆวันก็
ค่อยรับเนาะ
ใช่ใครแบบอยากจะเอากันตรึมไปก็ถ้าใกล้วันแล้วว่างไปเลย
ครับ กลัว ใช่ครับ
ครับ
ถ้ารับตอนนี้กลัวมันไปชนกับงานลิเกเนาะ
รับไว้ไม่ได้สงสารลูกน้อง
เนาะ อืม
มันไปกันน้อยกันตรึมอ่ะ
ครับ อืม
เราต้องเอาส่วนรวมก่อน
ครับ
จับปลา
จับ
หลายมือไม่ได้
เนาะจับปลามือเดียว
ใช่รอให้มันลอดเข้ามาเอง
ครับ ไป เดี๋ยวผม เดินเข้าไปดูข้างในหน่อยด้วยครับ
ครับเชิญครับเชิญเลย
ครับผม เดี๋ยวไปทักทายท่านอาจารย์นิกนะครับได้ข่าวว่า โอ้ร้องไห้ตามเครื่องเสียงแล้วบัดนี้ แต่ก็ไปอยู่ไม่ไกลเนาะครูเนาะได้มาอยู่กับครูก็อาจารย์นิกก็อุ่นใจอยู่มั้ง
ไม่ได้ไปไหน รู้ใจกันมาก
<laughs> เนาะ
ส่วนมากคนรู้ใจกันที่เลยจะผิดใจ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลครับ
โอ้ ทำไม พเนจเฮิมเฮิมอย่างเงี้ย
อดหลับอดนอนหลายวัน
อดหลับอดนอนหรือ
ร้อง
ร้องไห้ตามเครื่องเสียง
ให้ตาเครื่องเสียงทำใจไม่ได้ครับ
โอ้ ทำใจไม่ได้เลยเนาะ
ร้องจนตาบวมเลย
โอ้หนอ นี่ครับ
แต่ก็อุ่นใจครับได้มาอยู่กับครูแจ็คครับ
เนาะ เออ
ของมันไม่ได้ไปไหน
ใช่ไหม
ครับ
อีกอย่างก็แอบเสียใจเนาะอีกอย่างก็อุ่นใจได้มาอยู่ใน ไม่ไกลเท่าไหร่ครับผมอยู่ในครูแจ็คกล้วยหอมนะครับ โอ้ทีมงานอันนี้อะไรบ้างครับที่อาจารย์นิกขายมาเนี่ยทั้งหมดเลยไหม
ทั้งหมดเลยพร้อมออกงานได้เลยก็
อู้
เล่นได้เลยครับชุดแขวนโรคอะไรให้หมด
มิกมกอะไรหมดเลย
ทั้งหมด
โอ้โห
สายลายสายอะไรหมด ก็ให้มาทั้งหมดทุกอย่างเลยคือ
ครับ
ออกงานได้เลยครับ ก็ทั้งไม้อะไรหมดเลยอุปกรณ์ทุกอย่าง
หมดเลย
ก็
แค่เอามาจำสายไฟอย่างเดียว
จำสายไฟครับใช้ได้เดี๋ยวก็จะลองนะครับเดี๋ยวกำลัง
โอ้โห จะลองแล้ว
ต่อสาย
เดี๋ยวผมแอบถามหน่อย ทำไมถึงขายตรงๆเลยอันนี้ผมถามตรงๆนะ
อันนี้ตอบเรื่องจริงเลยเนาะก็ทำไปก็อย่างเราทำหลัก ลงทุนครึ่งล้านได้คืนแค่ครึ่งหมื่นมันก็ไม่คุ้ม
ครับ อีกอย่างมันก็เครื่องมันก็เยอะเนาะทุกวันนี้เนาะ
ครับเครื่องมันเยอะทำแข่งกัน
ราคาเรื่องราคาเป็นยังไงครับ
ราคาก็ตัดกันเยอะครับตัดกันจนเราไม่เหลือ
เนาะก็เลยคิดว่ามันออกงานไม่มีเหลือเนาะ
เราไม่เหลือเราจะทำทำไมเนาะมันเหนื่อยครับ
ออกงาน
กลับบ้านก็มาถึงบ้านตีสี่ตีห้าหลับในบ้างลูกน้องก็อยู่ข้างหลังรถก็เป็นห่วงนั่นแหละครับก็เลย ยอมถอยสักก้าวก่อน
ครับ
ครับเพื่อตั้งหลัก
ก็อาจจะไปตั้งหลักใหม่แล้ว
เรา เปลี่ย นธุรกิจใหม่
อ๋อเปลี่ยนธุรกิจใหม่เอาตรงๆก็คือก็มีธุรกิจอย่างอื่นด้วย
ก็ ครับผมเล่นแมคโครเล็กครับนั่นแหละก็ทำแมคโครเล็ก
อ๋อ แต่ส่วนเรื่องเงินอะไรนี้ไม่มีปัญหาก็คือปัญหาก็คือจานจัดมีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ เรา มันไปไม่ไหวแล้วเครื่องมันเยอะเกินแล้วก็ตัดราคากันเยอะแล้ว
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงเนาะกำลังมาพวกวงใหม่ๆมาก็มีทีมของเขาเรารุ่นเก่าก็ต้องหาวิธีไปทำอย่างอื่นเพื่อเรามีช่องทางเราจะทำเหมือนกันครับ
อ่า ครับ โอ้แต่ นิกอินเตอร์กรุ๊ปนี่ไม่ธรรมดานะครับ
โอ้
ชื่อเสียงมาแบบโอ้ตั้งแต่เนาะ
เล็กตั้งแต่ตัวเล็กเข็นรถเข็นใจมันรักครับนั่นแหละ
ครับ สมัยผมยังไม่มีเครื่องเสียงก็
นั่นแหละ
ได้ยินชื่อนิกอินเตอร์กรุ๊ปแล้วนะ
ครับโอ้ขอบคุณครับนั่นขอบคุณครูแจ็คด้วยครับที่ได้ซื้อของทั้งหมดได้มาอยู่กับครูคือมันไม่ได้ไปที่ไหนดีกว่า
<laughs> ครับผมเนาะ เนาะ ครับ
ไปที่อื่นนะครับเอาไป
ใช่ไหม เราไม่รู้อันนี้เรา
ให้พ่อค้ามันก็ไปแยกชิ้นส่วนเราก็เสียดายของของเราที่เราทำมากับมือ
แล้วถ้าอย่างลูกค้ามาติดต่องานผ่านอาจารย์นี่ก็ยังรับอยู่ไหม
รับก็ทีนี้ก็จะรับให้ครูแจ็คครูแจ็คแกมีโปรเจกต์จะทำรถแห่ครับ
อ๋อรับ
แล้วแกจะให้คันน้ำเงินนั้นผมไปใช้ขนแมคโคร
อ๋อ อู้
แก
แจ๋วเลย
ปล่อยให้100,000
ครับ
ขอบคุณครูแจ็คมากๆเลยครับ
ครับโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ
ครูแจ็ค
ผมก็จะไปเอาอีกคันครับไปเอาแมคโครอีกคันเอาแค่เครื่องสดก็เลย
อ๋อก็เลยจะไปไมโครอีกคัน
ครับก็เลย
เลยตัดสินใจขายเครื่องเสียง
ตัดสินใจเล่นแค่ทางเดียวก่อนมันหลายทางมันเหนื่อยครับ
เนาะ ใช่ครับแล้ว
มาจากเครื่องเสียงอดหลับอดนอนมันก็ไปแมคโครต่อไม่ได้ อันนี้เราขอลุยแค่งานแมคโคร
เนาะมันจะได้เต็มที่กับงาน อันนี้ก็
ก็เดี๋ยวเราตั้งหลักได้ก็ถ้ามีโอกาสมีเงินก็อยากได้รถเฮมินิเหมือนกัน
ดีไม่ดีก็ เอามาใหม่ เฮ้ย <laughs> รถแห่ก็สบาย
ก็ ใจมันรักเนาะมันทิ้งไม่ได้อาชีพที่เราชอบแต่มันเนาะเรามันมีหนี้มีสิน
ครับใช่ใช่ครับ มันก็จะมีใช่ครับมันก็จะมีจังหวะของมันนะ
เราก็ต้อง ใช่ครับเราก็ต้อง
แต่เรื่องนี้หนี้สินมันมีกันทุกคนอาจารย์แล้วแต่
ใช่ แต่เดี๋ยวเราตั้งหลักพอหมุนได้ตั้งหลักได้ก่อนถ้ามีเงินเหลือเราก็อยากได้รถเฮมินิ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันไม่เหนื่อย
เนาะ
ครับ
มันไม่ต้องยกอย่างนี้มันยก
อย่างนี้มันยกขึ้นยกลงก็สงสารทีมงานเหมือนกันครับ
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เดี๋ยวไม่ได้ฟัง
ครับครับ <laughs> เดี๋ยวได้ฟังกันครับ
<laughs> เดี๋ยวได้ฟังครับเดี๋ยวได้ฟัง หลายคน
PB 13ยกเซตเลย
วันนี้ PV 13ยกเส้นเลย อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ยกไปตั้งเดี๋ยวค่อยไปดูครับ ตู้เบสมีกี่ใบนี่ทั้งหมด
18ครับ
โอ้
ออเดอร์4
ออเดอร์4ครั้งละ9ของ Mac MC บ่ใช่ไหม โอ้นี่ครับตู้ Mac MC ทั้งหมดเลยเนาะ ข้างละ9เสียงกลางข้างละ6ใบ15นิ้ว2ดอกด้วยเนาะอาจารย์
ครับตู้ละ2ดอกปากลายอะไร
แหลม ปากลาเล่
แล้วก็ KTH
แหลม KTH
ครับไอตัวปาก 1.5
อ๋อแต่หลายท่านคงได้ฟังครับเครื่องเสียงของอาจารย์นิคอินเตอร์กรุ๊ปนะครับ
ตู้อาจจะเก่าแต่ข้างในใหม่หมดเลย
นะ
พวกปากพวกปีก
ครับ
โอ้ใหม่
ผมได้เห็นแกโพสต์นี่ผมควันหายเหมือนกันนะพี่น้องชาวเครื่องเสียงสุรินทร์ก็โอ้โห อย่างว่าเลยเนาะมันเครื่องเสียงถ้าเราได้เล่นแล้วมันจะเป็นครอบครัวแบบ เป็นของรักของหวงของเราอีกชิ้นหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องเสียง ใช่ไหมตะปูด
ครับผม
ครับ <laughs> อี
นั่งรอดู
สรูเนาะ
สรูนะ
สรูอะไรนะ
สรูลังจังทงไงลังกิ๊กใบดองเลย
เมื่อตะเภาลังมือเนาะ
อุ้ย
ละหูเอ๋ย
เฮาสรา
<laughs> เฮาสราทา
คอยติดตามนะติดตาม
นะจ๊ะอันนี้อาจารย์ปุ๊ดจะเป็นมือมิกใช่ไหม
โอ้มือมิกอยู่ฝั่งนู้นผมมิกระเบิดเถิดเทิงครับไม่ได้
โอ้ข้างนอกบอกมือมิกนุกกุยเลยเลยนู่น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 
ครับ
อีกีตา
ผมไม่เกี่ยว
ฮะผมไม่เกี่ยว
ผมถ้าผมมิกได้หมด
ได้มาก เร่งทัลเร่งทัล อย่าโอ้ยเร่งทัลมาอย่างลือหน่อยเร่งทัลลือหน่อย
วิลือให้แต่ก่อนมันดึงเราให้เออกิกลาเอ้ย
<laughs> โอ้เหมือนแต่พระเอกลิเกละสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้เกรียงศักดิ์ครับ
เกรียงศักดิ์นะครับเรารอนะพี่น้อง แล้วทุกวันก็เปิดอะไรนะเขาเรียกว่าเปิดวิกใช่ไหม
ครับเล่นวิกเป็น
ก็เล่นวิกทุกวัน เป็นออกไลฟ์สดเนาะ
ทุกวันครับ ครับเป็นการฝึกฝนเด็กรุ่นใหม่
อ๋อฝึกเด็กรุ่นใหม่ด้วย
ครับเป็นฝึกไปด้วยเลยไลฟ์ไปด้วยอะไรแบบนี้
ผมมาสมัครเป็นลิเกได้ไหม
ได้ครับได้
<laughs> สนมนะ นี่ครับเอาฝั่งนี้เป็นเครื่องเก่าบ่สวัสดีครับอันนี้เครื่องของครูใช่ไหม อ๋อนี่
ลงมาจากรถแห่คัน
อ๋อลงมาจากรถแห่นู้นที่ซื้อจากอาจารย์ทศพล อู้ ครู มาเจริญเลยติ๊งยูติ๊งยูเลยมือนู้ โอ้อีกแอร์18 โอ้ไม่ดาร์ดด้วยครับ
เมียนบอลตัว
โอ้ไม่ดาร์ดไม่ดาร์ดแจ๋วแจ๋ว โอ้มันตะเกรือบไม่จ้ะ เครื่องกะโลลวกบานเลยนี่ นี่ทำไมไม่ให้ครูซื้อไอ้นั่นอ่ะ DIY อ่ะทน ซื้อจาก DIY อ่ะ เครื่องเนี่ยฐานไม้อ่ะ DIY ทน ใช่ครับ ถูกด้วย โอ้บอดไฟก็มี โอ้ครูเมียนซับยางเมียนให้ อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์นิกนะครับ อาจารย์นิกเซตระบบก่อน อันนี้อ๋ออันนี้ของพี่นิกใช่ไหมนี่
ใช่
อันนี้ของครู อ๋อนี่ของอาจารย์นิกอาจารย์นิกส่วนมากจะเป็น15 นิ้วครับ โอ้ ฮะ น่า แม่นบอก โอ้ <laughs> เคยโป้งนะ <laughs> อ๋อคืนนี้ก็จะมีลิเกด้วยเลย ก็ลิเกที่ไลฟ์สดทุกวันเนาะอ๋อ
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะตั้งจุดก็ลองเสียงก่อน
มึงเลยจ้ะ อ่ะเดี๋ยวสักพักนะครับให้พี่น้องได้ชม ชุด power นะครับผม ให้อาจารย์นิกตั้งเรียบร้อยก่อนครับ โอ้นี่ มอนิเตอร์ครับ จานนี่มอนิเตอร์ก็ทั้งหมดเลยเนาะ ทั้งหมดกี่ใบนี่ใช่เป็น10 ใบนี่ ทั้งมอนิเตอร์ทั้งหมดกี่ใบ
ก็6 ออกนะครับ
6 ออก2 4 6 8 ใบ
ข้างหน้าอีก2
2 4 6อ๋อเป็น8เนาะ โอ้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านคุมพลัง
แล้วก็พวกชุด ครสก็จะเป็นของไบเอ็ม
ครอสไบเอ็ม ตัวไหนครับไบเอ็ม
ไบเอ็มหน้าแดงตัวใหญ่
อ๋อเทสลาใช่ไหม
ครับ
เทสลาอู้
จูนมาแหลมไม่มี network นะต่อตรงหมดเลย
อ๋อแหลมอ๋อเป็น3ทางบ่ อู้จะนับ ใจหายไหมอาจารย์
ใจหายทำใจยังนะ
ใจหายมากเลย ขนาดผม
ที่ตาบวมนี้ร้องไห้
ไม่ใช่เจ้าของอะผมเห็นอาจารย์โพสต์วันนั้นอะ
ครับ
ผมยังใจหายเลยเฮ้ย
เมื่อวาน ลูกร้องไห้ทำใจ
อืม
ที่ตาบวมนี้ก็ร้องครับ
เนาะ มันเรามันมีความผูกพันเนาะเครื่องเสียงอะ
ความผูกพัน
เรามีความผูกพันครับ ถึงจะเป็นของเก่าของแก่ขนาดไหนเราก็ผูกพันนะเพราะว่า
ยอมรับว่าเปิด ตากแดดตากฝนเล่นกลางวันไม่เคยคลุมเลย
อืม ครับ
ไม่เคยมีปัญหาพีวีครับผมยอม
เนาะ โอ้
เทคแบบ
PV 13กี่แท่นเลย PV 13นี่
8ครับ
โอ้8แท่นเลยครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์
อืม
ตัวนี้จะเป็นออก1ออก1ออก2ออก3ออก4ออก5ออก6
6ออก
ครับ
โอ้ สุดยอดเลย มิกจานเป็นของอะไรนะมิก
เป็นX32 Behringer
X32
ตัวใหญ่
อันนี้แถมลูกน้องมาด้วยไหมครับนี่ <laughs> เอาไปนอนของครูแจ็ค
เดี๋ยวคุณแสงคุณเจ๊กว่าจะได้ขายก็จะพาพวกเขาเลยมาช่วย
เออ แจ๋วเลย
แต่ดีแล้วได้อยู่กับครูของมันไม่ไปไหนมันเสียดาย
เนาะ เวลาเรามีงานเราซีนิกมีงานก็
ครับ
เช่าครูไปได้เลยเนาะ
ครับผมอย่างรับงานแห่อะไรก็ต้องช่วยครูรับ
ก็เท่ากับ ครับ
มีงานแห่แล้วทีนี้ก็ จะได้ร่วมงานกับอาจารย์
ครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับก็ เป็น story เลยแหละบันทึก story อาจารย์นิกนะครับ ให้พี่น้องได้ชมครับผมว่า
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้
เนาะไม่คิดเนาะ
เห็นว่าเศรษฐกิจมันแย่ครับมันไปไม่ได้
อืม
แต่ก่อนยังมีสิทธิ์กล้วยหอม ได้เดินด้วยกันทีนี้
ครับ
ลิเกก็หน่วยหนึ่งก็
อ่า
มีปัญหาก็เลย
ใช่ใช่
ต้องยุบมาอยู่หน่วยเดียว
นี่ครับเป็น PV13 ครับ Audio 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แท่น
เดินสายไฟไปที่
9 แท่นกับ MT 4008
สายนี่เหรอ ถามครูว่าคันเอาอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันเลยครับคลิปเดียวรวดแล้วนะพี่น้อง เอาแบบยาวๆเลยครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมิกนะครับ มิก X32 นับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับ ไม่รออยู่2ชุด 24D รุ่นฮิตนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ Cross by M Tesla
โอ้นี่น่า ถ้าจะบัตรจะ
ฮะ
นู่นน้ำแต่นี่คือน้ำอยู่ข้างหน้านะ
บาทอุ้ย
ตื้อตื้อบาท
โอ้จูงกะบาท
โอ้เจียนนะ
อืม
นี่บอดเตะนี่เปียกรง
เออ
รงกับเรือ
ก็อีกสักพักครับจะได้ฟัง นูหอยนูหอยนูหอย <laughs> อีกสักพักครับก็จะได้ฟังเสียงตอนนี้ฝนจะตกแล้วพี่น้อง <laughs>
บาท
ต่อไฟแล้วครับผม นี่ก็จะเป็น ระบบสายครับ
ชุดเล็กเราเสียอย่างดี
ทุกอย่างครับผม ส่วน
โอ้
Check one two ทดสอบ one two Check one two สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังเช็ค
สวัสดีครับ ทดสอบหนึ่งสอง check one two
เสียงกลางนี่เป็น 15 นิ้ว
Check one Check one two
หนึ่งใบมีอยู่2ดอกครับ ข้างละ6ใบนะครับเสียงกลาง sub bass ข้างละ9ออเดอร์4 Mac MC
Check one two hey one two
โอ้ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนโรงลิเกอีกโรงหนึ่งนะครับใหญ่มากครับโกดังครูแจ็ค เดี๋ยวจะรอให้พี่น้องได้ฟังนะครับสักนิดหนึ่งครับผม ก็ยังดีเนาะ ไหนๆก็ชมกันมาขนาดนี้แล้วครับผม <laughs> ก็ดีครับผมได้มาอยู่กับครูแจ็คกล้วยหอมครับก็ไม่ไกลนะครับ
Check one two hey one two one two hey สวัสดีครับ one two Check one two, one two, one two, one two. Check.
เจ้าก็ยังรู้
ประมาณนี้แล้วกันครับผม
One two.
คลิปนี้ครับผม ก็เอาเป็นว่าคลิป สุดท้ายของอาจารย์นิกครับที่ได้เปิดเครื่องตัวเองครับเอามาส่งให้ครูแจ็คกล้วยหอมครับผม โอเคอาจารย์ ลาแล้วครับผม ครับผม
อาจารย์มงคลมากๆครับ
ครับผม สู้ๆครับผม
ครับผมติดตามอาจารย์เรื่อยๆครับ
<laughs> ครับผมครับสวัสดีครับ